สวัสดีค่ะปิกกี้นะคะจะมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ วันนี้ คุณพี่สมเกียรติมาซื้อรถรุ่นไหนคะ
Honda Accord ครับผม
ค่ะ Honda Accord นะคะ รู้จักร้าน Perfect ได้ยังไงคะพี่
เพื่อนแนะนำมาครับ
เพื่อนแนะนำมา
ครับ
ตัวพี่สมเกียรติมาจากไหนคะพักอยู่แถวไหนคะ
พักอยู่แถวอุดมสุขครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาใช้บริการที่ Perfect
ก็ดีครับ
ดีใช่ไหมคะ
ดีครับดี
บริการดีไหมพี่
ดีครับ
แล้วไฟแนนซ์เป็นไงบ้างจัดผ่านไวไหม
ก็ดีครับ ก็ไวอยู่
ค่ะใช้เอกสารเยอะไหมคะ
ก็ไม่ค่อยเยอะครับ
ค่ะ
ปกติ
โอเคพี่สมเกียรติประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็พนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วความรู้สึกยังไงที่ตัดสินใจเลือกที่ซื้อรถที่ Perfect ตามเพื่อนนะคะรู้สึกยังไงกับ Perfect
ก็พอดีเพื่อนดูรีวิวมาก็เลย ก็เลยลองมาดูครับ
เชื่อมั่นเนาะเชื่อมั่นจากลูกค้าที่ออกรถที่นี่แล้วได้จริงแล้วก็รถสวยใช่แล้ว
ครับผมครับ ครับ ครับ
confirm ว่าออกง่ายเนาะ
ง่ายครับ
ค่ะ Accord คันนี้พี่สมเกียรติใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
0 บาท
โอเคนะคะออกรถ0 บาทได้ Accord ปี 2012 นะคะโอเคเป็นรถที่พี่ชอบเนาะแล้วก็อยากจะได้อยู่แล้วโอเคค่ะวันนี้ปิกกี้ก็หารถมาให้พี่ใช้งานได้ทันสงกรานต์นะคะตามที่เราตกลงกันไว้นะคะขอให้พี่สมเกียรติเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่แล้วก็งวดนี้ขอให้ถูกหวยนะโอเครวยๆนะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ